กราบทักทายสบายดีสบายดีปะลุง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเมิดสุขุทุกคนพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิขึ้นไปเฮ็ดเวียกผู้แหละทางบ้านคือเก่าพี่น้อง ก็สิไปส่งเด็กๆโรงเรียน แล้วอื่นก็สิไปเฮ็ดเวียกเลยเนาะ
บายบายถ้าพูดทงขาด
ค่ะ สบายดี สบายดีปะลุงนะ
สวัสดีปะลุง น้องพุทธชินทงขาดสวัสดีปะลุงทงขาดก็เลยใส่ถุงยางเอาเนาะปะลุง
นี่ก็ขากล้องพี่น้องขึ้นไปตั้งบอนเฮ็ดเวียกเนาะบอนเออเฮ็ดเวียกเนาะ วันบนขากล้องไป ของขวัญเอาเรียบร้อยเนาะ
เออ
ไป
ของขวัญของขวัญน้องจำอยู่ในกระเป๋าได้ปะลุงว่าแล้วก็ไป
ไปบอกแล้วกัน ไป
ว่าแล้วก็ไป
น่าจะอยากไปสบายดีพี่น้อง <laughs> น้องไปเพิ่นงอกพี่น้องเลยบ่อยากไปน้ำโมพี่น้องเลยอายุกับแม่สิโป้ของเฮาป้อมมันนี่ งอก
ไป ไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง ไม่ใช่ละพอ มาแต่เด็กใส่ลูกน้องเด้อ หมดแล้วพี่ ไปส่งลูกบ่หมอนะ ได้สร้างลิง สบายดีสบายดีไปใช้บ้าน ไปนะ
หาของก็ได้สิมาเฮ็ดใหม่สมโลมันยังบ่โดนยังโดนเติบ
ครับถามหมดก่อน วันมาไปส่งลูกเมื่อป้าหมอนานมากแล้วจะมามาคำบ่มาคำนะ
ตัวภาพลูก
กินยังยาย ความดันเนาะไปเฮือน เออโรคหัวใจ ไปเฮือนบุญบ่ถ้าพอกินนะ เพื่อนอันอันนั้นพุ่นแล้วเนาะ ตอนแรกพุ่นแล้วเขา เออ
ได้เงินแล้วก็ไป
สามล้านดีวันเมื่อแต่ไวเลย เมื่อตัดต่อเข่าเห็นไหม <laughs> เด้เห็นไหม ที่เพิ่นสิยิงบัวได้พี่น้องเนาะยิงขวดบัวอ้อมๆเนาะไปเฮากัน ไปสู่เวียกงานเฮาต่อเฮากัน พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้างานพอดีเนาะส่วนหมู่ก็ไปส่งลูกโรงเรียนเอาสิคัดที่เก่าถามหมู่กันเนาะส่วนสองคนมันก็เฮ็ดนะเวียกเพิ่นเนาะเฮาก็สิเฮ็ดนี่คัดอันเนาะพี่น้องเนาะไป พอละเฮ็ดพี่น้อง
ปะลุงเลิกโรงเรียนเลยเด้อปะลุง ก็ เป็นมือกล้องแล้วพอพอจะเฮ็ดเวียกเนาะปะลุงเลิกโรงเรียนเช้าเลยเนาะปะลุงยังบ่ได้กินข้าวดอกแต่หน่อยก็สิลงไปนาบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะปะลุงอ่ะสบายดีสบายดีเข้าไปเบิ่งพ่อเพิ่นอยู่ในก็อ่ะสบายดีไอ้แจ็ค อ่างเนาะปะลุง ห้องนอกห้องน้ำเนาะปะลุงนี่ก็ เพิ่นก็ชอบสว่านเนาะปะลุง ห้องนี้ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะปะลุง ห้องน้ำบ่ผมมีกลางงานดิเนาะปะลุง ไอ้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุง
มาส่งเด็กก่อนพี่น้องเอ้ย ไป กินยาน้ำเด้อกินยาน้ำเด้อ พุทธศิลป์ไม่ได้ซักที่วัคซีน โอเคพี่น้อง กินข้าวอยู่พุ่นเลย
กินข้าวไปพุ่นบ่วันนี้
ข้าวพุ่นเลย
อืมเป็นยังไปเลย
เที่ยวไปเที่ยวมาเปลืองน้ำมัน
ไปใส่นะฮัน ตอนแรกจะไปเอาโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวมันสิบเลิกคำ
โอ้ห้าโมงเราก็เลิกแล้ววะ ห้าโมงเราก็เลิกไปใส่ลอย พอไปเห็ดเวียกแล้ว
เอายาให้เขากินเด้อเขาสั่งยาเด้อ เป็นไรไข่เด้อให้เขากินยาคนละเม็ดแล้ว
กินอะไรยาหรือยังยังหรอวะมาบ่ไปตอนแรกยังไปนำกันหรอกบายบายอันนี้
ยังแล้ว ไป
บายบาย อาบน้ำให้เลย
ไปว่าเด้อ ไปว่า
บายบายแม่ยังไม่ทันอาบ ได้ได้ยัง กินขนมนะ พ่ออะไรลูกกินลายเป็นวัดเลยลูก
กินเลยเด้น้ำมันเด้อพอละไปโอเคพบพ่อกันทั้งบ้านคือเอาพี่น้อง
ไป
พักเที่ยงเลย อาหารเท่ากับ กับแม่เป็นหยังต้มเป็ด <laughs> กินน้ำกัน แซ่บๆพี่น้องไหม สั่งลิงเมื่อกินเพื่อนเนาะ
น้องหน้าบ่มึงบอกมันมันบ่แรงอ่ะ เอามา
มันก็เบิกไปล้านหนึ่งมันก็ได้บัตรมันนี้ แต่ว่าตัวนี้เงินกูว่าว่านี่มึงโตฮะมันเงินบัวกับเงินเช้าเลยต่างหากเนาะ
อืมดูลายบ่แรง
แต่มันจะไล่ให้ไปแลกไล่ให้ขาดเลยก็ได้ครับ จะปันมันกัน
พอไปมาว่าไปเยี่ยมมันลูกพี่พี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำกันเด้ อาอื่นก็สิอัปเดตเฮือน หมู่ให้ปลาลุง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ค่อนข้างใหญ่อยู่พี่น้อง
เฮ้ยตั้งคือว่านี่เนาะ
อันนั้นก็รถหมู่เนาะก็
ตายก่อน
<laughs> โทร โทรหาลูกน้องอีกแล้ว <laughs> กะ หมู่ก็ท่าตัวนี้เนาะอาอื่นก็คัดแล้วก็มาล้ำอีกมื้อเช้านี้เนาะเพราะว่างานร้อยพี่น้อง ก็ ค่อนข้างใหญ่พี่น้อง ก็โอเคอยู่พี่น้องเพิ่นก็สิเร่ง ค่อนข้างว่าสิขึ้นในปีนี้แหละประมาณเดือนสามเพิ่นว่า โอ้กินข้าวแล้วก็ไปหยุดเลยผู้เฮ็ดต่อเลยอาอื่นก็หากันแล้วกินกับหมู่ โทรหาลูกน้องอีกเลย
ยังไม่มาเลยว่ะ
<laughs> งานกับงานอยู่ในห่มเนาะ
งานนักมาแล้วโอ้โหกูเก่งกูความรู้จักคนนั้นเลย
โอ้ยแม่ก็เก็บ โอ้น้ำไหลเข้าบ้านเลย บ่บ่น้ำมาจนทางไหลเข้าบ้าน งานร้อยได้งานน่ะเห็นบ่ งานร้อยได้คนร้อยอยู่ที่คนน่ะ แต่ลูกน้องน่ะห้าสิบเนาะ <laughs> ลูกน้องกันร้อย <laughs> ดีพันยาซีพัน จับดอกสว่านจับหัวกระบอดเลยเห็นบ่ <laughs> เห็นบ่ลายนั่นดิ ขามุมเลยสั่งเนาะแจบขามุมไปเลยบ่ไปบ่มาเลยเนาะมื้อนี้ เป็นไดเจ้า ไอ้อึ่งก็หาก็เลิกงานเนาะกะค่ำแน่เบิ่งมีหยังนะ
คือไปโม่พี่น้อง
ไปโมบุญพี่น้องเด้
มามาเลยไหม เห็นเลยพี่น้องเลย
กินกินมาแจ็คก็บ่กิน
ไปใส่เลยแจ็คเห็นอยู่มึงกินนะอยู่นอก มาเลย
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะพอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาอึ่ง Family เราพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปลงไปก่อนสบายดี
บายบาย
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงเอฟ
สบายดีปะลุง
ซีมาสุขุทุกคนพี่น้องลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยบ๊ายบายพี่น้อง